สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับครูเอจากเพจ KruAe Learn English เรียนภาษาอังกฤษแบบเพลินๆ ด้วยเทคนิค Play and Learn ตามสไตล์ครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี สาม แล้วค่ะ มีใครยังไม่ได้ติดตาม อี พี หนึ่ง กับ สอง ของเทคนิคการทำข้อสอบ TOEIC แบบฟรีๆ หรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไม่ได้ติดตามอย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ที่เพจ KruAe Learn English หรือว่าทางช่อง YouTube KruAe English ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการทำ part ที่ สาม นะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาถึง part สามกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูขอบอกก่อนว่า part สามกับ part สี่เนี่ยเขาจะมีความเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเขาจะมีเรื่องให้เราฟังหนึ่งเรื่อง โดยที่เรื่องนั้นเนี่ยไม่มีการพิมพ์ในข้อสอบนะคะ ซึ่งในหนึ่งเรื่องที่เราฟังอะค่ะ เราจะต้องตอบคำถาม สาม ข้อต่อหนึ่งเรื่องนะคะ ก็ทั้งสอง part เหมือนกันแบบนี้เลยก็คือ หนึ่ง เรื่องแล้วมี สามคำถามเหมือนกันนะคะ ทุกส่วน อันนี้ หนึ่ง เรื่อง อันนี้ หนึ่ง เรื่องนะคะ อันนี้อีก หนึ่ง เรื่อง อันนี้ก็อีก หนึ่ง เรื่อง เพียงแต่ว่า part สามกับ part สี่เนี่ยเขาจะต่างกันตรงที่เรื่องที่เราจะฟังค่ะ ถ้า part สามเนี่ยนะมันจะเป็น conversation conversation ก็คือบทสนทนาค่ะ มันจะเป็นคนสองคนเนี่ยคุยให้เราฟัง A กับ B คุยกัน แล้วเราก็ต้องแอบฟังว่า <laughs> เขาคุยเรื่องอะไรกัน แล้วเราก็มาตอบคำถามให้ได้ แต่ถ้าเป็น part สี่เนี่ยจะ up ระดับขึ้นมาหน่อยคือไม่ใช่คนคุยกันแล้ว แต่จะเป็น short talks ค่ะ talk ก็คือเหมือนแบบเป็นประกาศทั่วไป อย่างเช่น ประกาศที่สนามบิน ประกาศขายของ หรือว่าประกาศเกี่ยวกับสภาพอากาศเงี้ยค่ะ เขาจะพูดอยู่คนเดียวแล้ว แล้วภาษาเขาจะเป็นทางการมากขึ้น เพราะว่าเขาเป็นประกาศเงี้ยค่ะ เราก็จะฟังเรื่องนั้นน่ะให้จบ แล้วเราก็มาตอบคำถามเหมือนกัน สาม ข้อโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเทคนิคไปทีเดียวใน part สามเลย ทีนี้เวลาเราเริ่มทำเนี่ย ตรงนี้ต้องใช้ความรวดเร็วนะคะ ใครพื้นฐานน้อยก็อาจจะแบบต้องทำงานหนักนิดนึงนะลูกนะ พยายามนิดนึงนะลูกนะ เพื่อคะแนนที่ดีนะคะ จริงๆเนี่ยครูอยากจะบอกว่า part สามเนี่ยยังถือว่าเป็น part ที่ง่ายอยู่ เพราะ part สี่มันยากที่สุดใช่ไหม part สามเนี่ยอย่างน้อยเราพอเก็บคะแนนได้บ้างก็โอเคนะ เออ แต่มันต้องใช้ความเร็วแล้วก็สติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนเดิมค่ะ สติสมาธินะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็ความรวดเร็ว เวลาเริ่มค่ะในระหว่างที่เขากำลังอ่านคำสั่งอยู่นั้นเนี่ย ให้เรารีบไปอ่านคำถามเซตแรกก่อนนะคะ อ่านเลยนะ อ่านครูเนี่ยเวลาอ่านครูจะไม่อ่านเฉยๆ ครูจะ วงไว้ด้วย วง keyword ไว้ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวตอนฟังอ่ะ มันจะได้กวาดสายตาได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่อ่าน แล้วเราไม่วง keyword ไว้ก่อนเนี่ย มันจะต้องเหมือนแบบมางมงมหาอีกทีนึงแล้วมันไม่ทันนะคะ เพราะตอนที่เขาพูดเนี่ย ตอนที่เขาพูดอยู่แล้วเราได้ยินปุ๊บเราต้องตอบทันทีนะคะ พอเขาพูดจบเราต้องตอบเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ว่ารอให้เขาพูดจบแล้วเราค่อยมาตอบทีหลังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไม่ทัน เขาพูดจบเราก็ตอบเสร็จเหมือนกันค่ะ นั่นแปลว่าอะไร เราต้องอ่านไว้ก่อน ถ้าใครยังไม่แบบยังไม่เร็วพอ อย่างน้อยๆ อ่านคำถามให้ได้ทุกข้อ อย่างน้อยๆนะ แต่ถ้าใครฝึกจนชำนาญแล้วครูแนะนำให้อ่านทั้งหมดเลย ให้อ่านแบบเร็วนะ อ่านทั้งหมดแต่อ่านคร่าวๆ อ่านแล้วก็ขีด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 ไว้ให้ตาเรามันได้ผ่านบ้างนะคะ ถ้าบางคนเนี่ยอ่านทั้งหมดบางทีมันช่วยเราได้เลยนะ สามข้อมันอาจจะมีการช่วยตัด choice ได้ เดี๋ยวครูจะลองพาทำช้าๆ เพื่อให้เห็นก่อนว่าบางครั้งมันช่วยเราได้จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอ่านไม่ทันจริง อ่านคำถามอย่างเดียวพอนะ อย่างน้อยมันก็ยังมีไอเดียมากกว่าที่ไม่ได้อ่านเลยนะคะ โอเค อ่ะ ลองมาดู อย่างเช่น สาม ข้อแรกใช่ไหม ในระหว่างที่เขาอ่าน direction อยู่นั้นเนี่ย เราก็มาอ่านคำถามกันเลย when วงเลยตัวแรก when เกี่ยวกับเวลาแน่ๆ when conversation take place take place คือเกิดขึ้น เฮ้ย การที่ไอเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกันเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ ก็ดูเลย เช้าไหม midday คือกลางวัน late afternoon คือบ่ายๆเย็นๆละ หรือว่า night เห็นปะมันจะมี keyword ไว้ให้ขีดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอเขาพูดเรารู้แล้วว่าอะไร เวลามันชัดเจนอ่ะข้อ สอง เขาบอกว่า what speakers waiting for นะคะ speaker ก็คือผู้พูดนะคะ ผู้พูดทั้งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยพอเขาเติม s ใช่ไหมกำลังรออะไรอยู่ เราก็ฟังเลยเดี๋ยวเขาก็จะพูดเนี่ยแหละว่าเขารออะไร เราจะต้องรู้ว่าเขารออะไร a call ใช่ไหมเขารอโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าเขารอ job application ก็คือใบสมัครงานหรือเขารอ food เออ หรือว่าเขารอ contract รอสัญญา เห็นไหม มันมีความแตกต่างกันเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจฟังดีๆ เราจะจับได้นะ ข้อ สาม เขาบอกว่า what does the woman suggest นะคะ ผู้หญิงแสดงว่าเราต้องฟังเสียงผู้หญิง แนะนำผู้หญิงแนะนำอะไรก็ฟังว่าผู้หญิงเขาพูดอะไรนั่นแหละ เขาอาจจะไม่ได้พูดคำว่า suggest โดยตรงหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะแนะนำก็คือพูดออกมาเฉยๆว่าให้ทำอะไร send fax เขาบอกว่าให้ส่งแฟกหรือเปล่า หรือว่าเขาให้ phone call ก็คือให้โทรไป หรือว่าเขาให้ hire new manager ไปจ้าง manager ใหม่เลย หรือว่าให้บินไปที่โซลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยไอเดียมีประมาณนี้เราต้องดูแล้วว่าเขาคุยกันกี่โมง เขารออะไรและเขาผู้หญิงแนะนำอะไรเห็นไหมทีนี้เวลาเราฟังอะค่ะ พอเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ย พอเขาจะพูดแล้วนะ ให้เตรียมฟังเลยนะ ถ้าเขาเริ่มพูดปุ๊บ อย่างเช่นเขาอาจจะบอกว่า Number forty-one to forty-three refer to the following announcement ตรงนี้แสดงว่าเขาจะเริ่มพูดละ เราหยุดละ ถ้าอ่านไม่ทันได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ต้องมาหยุดฟังแล้วว่าเขาพูดอะไร โอเคไหม เราก็ตั้งสติฟังดีๆเลย แล้วก็พอได้ยินอะไรนะคะ ให้รีบตอบเลย กาในนี้ไปก่อนเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปห่วงเรื่องฝนทั้งนั้น เพราะฝนไม่ทันแน่ๆ ก็กาในนี้ว่าข้อไหนใช่ไม่ใช่ วิธีการฟังที่ดีคือเมื่อฟังไปแล้วได้ยินคำว่าอะไรบ้าง ให้ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ แล้วเดี๋ยวแบบถ้าข้อไหนมั่นใจก็ตอบเลย ข้อไหนไม่มั่นใจเดี๋ยวเดาก็ได้ แต่ต้องรีบเดาเลยแหละ ก็ติ๊กติ๊กไว้ว่าได้ยินคำไหน เออ แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะได้ยินทุกคำ อย่างเช่น ตรงเนี้ยก็อาจจะได้ยิน call ด้วย ได้ยิน food ด้วย ได้ยิน contract ด้วย อาจจะต้อง อันนี้อาจจะต้องใช้ความแบบฟังให้มันละเอียดขึ้นนิดนึงว่าไอ้ตัวที่ได้ยินโอเคมันอาจจะได้ยินหลายตัวแต่ตัวไหนเป็นตัวที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดีๆ อันไหนมั่นใจกาไปเลยนะ อันไหนไม่ใช่ตัดทิ้ง โอเคไหม ทีนี้พอจบแล้วเนี่ยเขาจะมาอ่านคำถามให้เราทุกข้อค่ะ แต่เขาไม่อ่าน choice ให้นะ เขาจะอ่านคำถาม ซึ่งในระหว่างที่เขามาอ่านคำถามสามข้อเนี่ย เราต้องไปอยู่คำถามสามข้อถัดไปแล้วนะ ไม่ใช่ไปนั่งฟังเขาอยู่นะ ไม่ต้องฟัง เพราะเราอ่านคำถามก่อนเขาแล้ว เราต้องรีบมาอ่านต่อเลยนะ ถึงแม้ว่าถ้าเขาพูดจบแล้วยังตอบไม่ได้ ต้องเดาเลยค่ะ ไม่ต้องคิดแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมาอ่านอีกสามข้อไม่ทัน นะ ถ้าเราอ่านไม่ทัน พอเราฟังแล้วมันหายากแล้วทีเนี้ยไม่ทัน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ สมมุติว่าพอดีสติหลุดอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนอยู่ แล้วมาอ่านตรงนี้ไม่ทัน อันนี้ให้ทุกคนฟังไว้ ครูเคยเป็นค่ะ ครูเคยเอากระดาษคำตอบอะทับส่วนล่างไว้ ทับไว้อย่างนี้ ทับไว้อย่างนี้ แล้วครูเผลอลืมนะคะ ครูไม่ได้ดู ครูทำสามข้อนี้เสร็จใช่ไหม ครูกระโดดมาอ่านฝั่งนี้ โดยที่ไม่รู้ว่า จริงๆมันต้องอ่านตรงนี้ก่อน มันต้องอ่านข้างล่างก่อน ครูอ่านตรงนี้เสร็จ ปุ๊บ แล้วก็ตั้งใจฟัง พอฟังครูรู้แล้ว มันคนละเรื่อง เพราะมันไม่มีสิ่งที่ครูอ่านเลยนะคะ ตั้งสติได้ว่าผิด ครูรู้แล้วว่าครูเสียเซตนี้ไปแล้วนะคะ ครูก็จะไม่กระตกกระตาก ครูต้องยอมทิ้งสามข้อนี้เลย คือจะไม่แบบวกกลับไปกลับมาแล้วอะเพราะมันไม่ทันแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ได้อ่านก่อนแล้วเขาพูดไป คือเขาพูดไประยะหนึ่งแล้วครูเพิ่งรู้อะค่ะว่ามันผิดเรื่อง สามข้อนี้จบเลย เดี๋ยวครูมาเดาทีหลัง ครูจะไม่วกกลับมา ข้อสามข้อนี้ครูอ่านรอไว้แล้วใช่ไหม ครูก็ตั้งสติรอให้ให้ไอ้เรื่องเนี้ยมันจบไปก่อน ก็คือสามข้อนี้ต้องทิ้ง แล้วเราตั้งสติรอเลยว่าเดี๋ยวฉันรอเรื่องนี้ใหม่ ห้ามตกใจ คือตกใจครูเข้าใจทุกคนตกใจอยู่แล้วแหละ แต่ต้องตั้งสติกลับมาดีๆ คือถ้าข้อไหนไม่ทัน ไม่ทันต้องทิ้ง แล้วไปตั้งข้อใหม่ อย่างเช่นสมมุตินะ สามข้อนี้อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน แล้วพอมาฟังพร้อมกับอ่านปุ๊บ อุ้ยปากกาเนี่ยดินสอแบบงงอย่างนี้เลย เฮ้ยอันไหนอะอันไหนอันไหนรนรนมากเกิน ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วจริงๆอะค่ะ หยุด แล้วบอกตัวเองเลยว่าสามข้อนี้เดี๋ยวเดา อ่านสามข้อนี้ให้ทัน เพราะถ้าเรามัวแต่รนอยู่สามข้อบนใช่ไหมคะ เรามัวแต่แบบหุ้ยลนลนลนจะทำได้ไม่ได้ พอสักพักหนึ่งเขาพูดจบแล้วเรายังหาคำตอบไม่เจอสามข้อข้างล่างเราก็จะเสียไปด้วย เพราะว่าถ้าเขาพูดจบเราต้องไปอ่านข้อต่อไปแล้วค่ะ เราจะมีเวลาแค่ไม่กี่วิเองนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆ ฟังดีๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำ part สามกับ part สี่มันจะต้องใช้สมาธิเยอะ เราต้องใช้ความคิดเยอะด้วย ครูเข้าใจว่ามันจะยากหน่อย แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราจะคุ้นเคยเอง เดี๋ยวเราไปลองฝึกทำกันดูนะ มาเริ่มฝึกกันนะคะ เราก็จะใช้เซตนี้แหละ ฝึกเป็นเซตแรกเลย อ่านมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเตรียมฟังได้เลยนะคะ
Part three. Directions. You will hear some conversations between two people. You will be asked to answer three questions about what the speakers say in each conversation. Select the best response to each question and mark the letter A, B, C, or D on your answer sheet. The conversations will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Questions forty-one through forty-three refer to the following conversation.
I was wondering if we received the contract from Miz Park. She said last night that she'd fax it here today.
It hasn't arrived yet. Perhaps we should call her if we don't get it by lunchtime.
Well, it's only ten o'clock in the morning, and she's very reliable. The Seoul office is running so much better since she became the manager.
โอเค จบไปแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจ ใครได้ยินอะไรเหมือนครูบ้าง ได้คำตอบเหมือนครูหรือเปล่านะคะ ครูได้ยินผู้ชายนะ ขึ้นมาผู้ชายก็พูดคำว่า contract นะคะ ไม่ได้ยินตัวอื่นเนาะ ได้ยิน contract นะ เหมือนเขากำลังรอ รอ contract อยู่กับจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออะไรนี่แหละ แล้วทีนี้ผู้หญิงเขาบอกว่าทำไมเราไม่ลองโทรไป ครูได้ยินคำว่า call นะคะ เนี่ยผู้หญิงเขาก็บอกว่าทำไมไม่โทรไปนะ ทีนี้เรื่องของเวลาใช่ไหม เรื่องของเวลาครูจับได้สองจุดค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าให้เราได้ before lunch before lunch แปลว่าอะไร lunch คือตอนเที่ยง เขาผู้หญิงบอกประมาณว่าถ้าเราไม่ได้ก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าณตอนเนี้ย เออ ณตอนนี้นะ มันยังไม่ถึงเที่ยงแน่ๆเลยถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ at night เนี่ยไม่ใช่แล้ว พอเขาพูดว่าเมื่อคืนนี้ แสดงว่าตอนเนี้ย ณ ตอนนี้ที่เขาคุยกันอยู่ก็ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะ เขาก็บอกว่า before lunch แล้วเขายังมาเน้นให้ตอนหลังอีกว่า ten อ่า ten ก็คือประมาณ สิบ โมง จำไม่ได้ว่า ten เอ เอ็ม หรือเปล่า แต่ว่า ten สิบ โมง ก็ยิ่งรู้เลยว่าเป็นตอนเช้า โอเคไหม ทีนี้ ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะอ่านคำถามให้เราสามข้อ เราก็ไปอ่าน part ต่อไปต่อเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ฝึกต่ออีกสามข้อนะคะ
Number forty-one.
อืมเนี่ยจะอ่าน คำถามให้เราฟังแบบนี้เลย
When does the conversation take place?
ครูไปอ่านต่อละ มาทุกคนอ่านพร้อมกัน
Number forty-two. What are the speakers waiting for? Number forty-three. What does the woman suggest? Questions forty-four through forty-six refer to the following conversation.
Missus Anderson, welcome back. How was the vacation?
It was great. I stayed at this tiny hotel by the lake, hiked during the day, and visited local restaurants in the evenings. It was wonderful. Thanks for watering my plants when I was away.
That's not a problem at all. You were such a great help when we went on vacation the last time. Oh, here are all your newspapers, by the way. We picked them up for you while you were away.
Number forty-four.
โอเค จบแล้วเห็นไหม พอเขาจบเราต้องตอบเสร็จตามเขานะ จริงๆครูได้ข้อแล้วเห็นไหม ข้อแรกค่ะ ครูตอบข้อ A นะ เขาถามว่า what has the woman just done ผู้หญิงเพิ่งทำอะไรมาใช่ไหม เขาเพิ่ง back กลับมา เมื่อกี้ครูได้ยินครูเลยจดไว้ back ก็คือเพิ่งกลับมา เพราะเขาบอก welcome back ใช่ป่ะ welcome back มันก็ต้องเพิ่งกลับมา แล้วได้ยิน vacation ชัดเจนนะคะ ข้อนี้เลยถูกต้อง เขาถามว่า why why ผู้หญิงถึง thank ผู้ชายใช่ไหมทำไมต้องขอบคุณ เขาบอกว่า watering my plants ได้ยิน my plants เลยนะคะ ก็ตอบข้อนี้ อ่ะ ข้อ B boy เห็นไหม แล้วก็ข้อ สี่สิบหก แล้วผู้ชายเอาอะไรให้ได้ยินชัดเจนเลย newspaper เขาบอกว่าเขาเก็บ newspaper ไว้ให้ตอนที่ไม่อยู่ อ่ะ อ่ะ ครูแถมให้อีกชุดหนึ่ง แถมให้อีกชุดหนึ่ง ในระหว่างที่ฟังเรื่องจบอย่าลืมนะ ตอบให้จบพร้อมเขา และในระหว่างที่เขาอ่านคำถามสามข้อเนี่ย ให้เราไปอ่านข้อถัดไปได้แล้ว มา
What has the woman just done? Number forty-five. Why does the woman thank the man? Number forty-six. What does the man give the woman?
Questions forty-seven through forty-nine refer to the following conversation.
I have a question before we call the first applicant in. Will we be done here by noon? I told a client I would meet him to discuss some business over lunch.
The last interview starts at eleven o'clock, so we should be done in plenty of time. I have a doctor's appointment this afternoon anyway.
Okay, but if it looks like that eleven o'clock interview is going to go much more than an hour, I'll need to step out to give my client a call. I might just have to ask him to reschedule.
Number forty-seven. When does the last interview start?
โอเค ใครได้เหมือนครูบ้างนะ เขาคุยกันใช่ไหมตอนแรกเขาบอกว่า อะไรนะ เนี่ย ผู้หญิงถามผู้ชายว่าคิดว่า interview เนี่ยนะ จะจบประมาณบ่าย noon หรือเปล่า ถ้าครูจำไม่ผิด แล้วครูได้ยินคำว่า last เมื่อกี้ เขาบอกว่า the last เนี่ย start at eleven ก็เลยตอบข้อนี้นะ แล้วก็ผู้ชายเขาบอกว่าผู้ชายใช่ไหมจะทำอะไร afternoon ผู้ชายบอกว่าเขามีเนี่ยเขามีนัดกับ doctor doctor appointment ได้ยินชัดเจน แล้วทำไมผู้หญิงถึงจะไปโทรศัพท์ใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนเขาต้องไปเจอลูกค้าแล้วเขาบอกว่า reschedule อ่ะเอ่อ reschedule นั่นแปลว่าอะไร เขาก็จะต้องไปเลื่อนตารางคำนี้เกี่ยวกับไปเลื่อนตาราง มีตัว S อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เวลาเขียนไม่ต้อง <laughs> ครูก็ไม่ได้เขียนแบบให้มันเรียบร้อยนะ แต่เขียนเพื่อเตือนตัวเองว่าเมื่อกี้ได้ยินคำว่าอะไรใช่ไหมจะได้จับถูกนะ reschedule นะ ก็เลื่อนตารางใช่ไหมก็ดูสิ อันนี้เขาไม่ได้ไป job interview แน่นอนใช่ไหมไม่ได้ paper work ใช่ไหมไม่ได้สั่งของ เพราะฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนเวลา อืม เปลี่ยนเวลาเจอลูกค้าเห็นไหมคะ ถ้าเราจับดีๆ เราได้ยินตัวไหนก็ติ๊กติ๊กเนี่ย เราก็จะจับคำตอบได้ โอเคไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคดีๆ ที่ครูนำมาฝากทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถติดตามคลิปทั้งหมด เจ็ด อี พี นะคะ ได้ทางเพจ KruAe Learn English หรือว่าทางช่อง YouTube KruAe English นะคะ แล้วถ้าหลังจากฝึกครบทั้งหมด เจ็ด อี พี แล้ว ใครรู้สึกสนใจอยากฝึกเทคนิคต่อกับครูเอนะคะ ข่าวดีค่ะ ครูเอเปิดคอร์ส TOEIC ออนไลน์แล้วนะคะ ชื่อคอร์สว่า Everyday TOEIC ค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์ที่เราจะเรียนกันผ่านกลุ่มใน Facebook นะคะ และในคอร์สนี้ค่ะ จะมีคลิปวิดีโอให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้เทคนิค และฝึกฝนการทำข้อสอบกับครูเนี่ยเพื่อให้เกิดความแม่นยำและความรวดเร็วในการทำข้อสอบมากขึ้น และแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ครูกำลังเปิดรับสมัครในตอนนี้นะคะ ครูมีราคาพิเศษให้กับคนที่ตัดสินใจเร็วแน่นอนนะคะ ทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ KruAe Learn English หรือว่าทักไลน์มาถามครูได้ที่ at ครูเอ English ค่ะ รีบๆลงทะเบียนกันนะคะ แล้วเราจะเริ่มเรียนพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ See you soon.